ครับท่าน ผู้อ่าน SME Knowledge Center ของผมเนี่ยก็ คงจะได้เห็นแล้วนะว่านอกจากบทความที่ผมเขียนแล้วเนี่ย เราก็จะมีคลิปวิดีโอ เสริมด้วยนะฮะซึ่ง เราก็ได้ทำเคส หลายหลายเรื่องแล้วนะฮะก็มาถึง กรณีศึกษาของผมซึ่ง ในวันนี้เนี่ยแล้วก็อีกอีกสองตอนหลังจากวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึง SME กับ เรื่องคนนะฮะซึ่ง เราก็จะแบ่งเป็น สามตอนนะฮะ ตอนแรกก็จะพูดถึงเรื่องความเป็นมาของทุนมนุษย์ และความสำคัญของ คุณภาพของทุนมนุษย์ที่เหมาะสม กับ SME นะฮะส่วนอันที่สองก็จะพูดถึงการ สร้าง แรงจูงใจ หรือเราเรียกว่าทฤษฎีสามวงกลม นะฮะแล้วสุดท้ายก็จะมา ทฤษฎีแรงบันดาลใจ ให้แก่ SME นะฮะอย่างในวันนี้เนี่ย ในฐานะที่ทำงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ย รวมทั้งการเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยเนี่ย ผมก็คิดว่า คำว่าทุนมนุษย์เนี่ย มันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะฮะตัวเราเอง เพราะนั้นในในใน SME นี่ก็จะมี คนอยู่ประมาณ สามสี่ ชนิดด้วยกันนะอันแรกก็คือเจ้าของ อันที่สองก็จะเป็น ญาติเจ้าของ อันที่สามก็จะเป็น ผู้บริหารมืออาชีพ แล้วอันที่สี่ก็อาจจะเป็นพนักงานทั่วไปนะเพราะฉะนั้น ถ้าเรา ในในในวันนี้เนี่ย ทุกๆท่านที่ฟัง รายการนี้อยู่เนี่ยก็ลองสำรวจตัวเอง ว่า แปด เค ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย นะฮะ ท่านจะ มีคุณสมบัติ เหล่านี้หรือไม่หรือยังมีช่องว่าง อยู่บ้างนะฮะแล้วก็ผมก็จะขึ้นตาราง คือในวันนี้เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยก็เป็น เป็นล้านแล้วนะฮะที่ ได้รู้จักทฤษฎี แปด เค ห้า เค ของผมอย่าง อย่าง เค อันแรกเนี่ยเราเราพูดรวมๆว่า มนุษย์เราเนี่ยอยู่ได้เพราะว่า มี มีการลงทุน ในตัวของเขาเองนะฮะซึ่งเรียกว่าครอบครัว มาจากการเรียนรู้มาจากโภชนาการ มาจาก การฝึกอบรมนะฮะเพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยคนที่อยู่ใน SMEs เนี่ยส่วนมากก็จะได้รับการลงทุน เพื่อจะพัฒนาทุนมนุษย์เพราะนั้นทุกคนก็จะมีทุนมนุษย์ อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว มีคำถามอยู่นิดนึงก็คือว่า แล้วทำไมคน มีทุนมนุษย์ในในคุณภาพที่แตกต่างกัน นะฮะผมก็เลยอยาก เล่าให้ฟังว่าคุณภาพที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะ อย่างน้อย ในช่วงแรกเนี่ยก็ประมาณสามประเด็นนะฮะที่อยากจะฝากไว้ประเด็นแรกก็คือ เขาเรียกว่าทุนทางปัญญานะคือคนเราเนี่ยมีปริญญา อาจจะไม่มีปัญญาก็ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยหรือไม่ไม่ได้จบ อย่างเช่นคนใน SMEs เนี่ยถ้ามีความคิด มีการวิเคราะห์ มีการแก้ปัญหา พร้อมที่จะ เอาชนะอุปสรรคของมันเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่ามีปัญญาซึ่ง จุดเนี้ยเป็นจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับ SMEs ในเมืองไทยก็คือเราเนี่ยจะขาดทุนทางปัญญาคือเราจะมองโลกแบบ ไปลอกเข้ามา ไปทำตามเขาเราไม่ค่อยคิดเป็น เป็นระบบนะเพราะฉะนั้นอันอันแรกที่สำคัญที่สุดก็คืออันนี้ส่วนอันที่สอง ที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือทุนทางจริยธรรมคุณธรรม คือคนเราเนี่ยจะเก่ง อย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีความดีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีคุณธรรมจริยธรรมนั้นเนี่ยมันก็ต้อง ค้นหาตัวเองว่าเรา มีจริยธรรมอยู่ในตัวเองไหม ยิ่งเวลาเราอยู่ใน SMEs เนี่ยเราจะต้องระมัดระวังไม่ให้เราเป็นคนเก่ง แต่โกงแต่โลภ เอาเปรียบสังคมอย่างเช่นสินค้าที่เราขายไปนั้นเนี่ย ถ้ามันมีคุณภาพไม่ดี เราก็ต้องบอกผู้บริโภค ให้ทราบนะครับสำหรับทุนที่สามในแปดทุนที่ ผมเขียนไว้นำเสนออันนี้สำคัญที่สุดสำหรับ SMEs ก็คือ ทุนแห่งความยั่งยืนนะฮะ หมายความว่า SMEs เนี่ยอย่าทำงาน เพื่อระยะสั้น หรือมีกำไร ระยะสั้นเท่านั้นนะฮะท่านท่านผู้บริหารก็ดีท่าน พนักงานก็ดีก็ต้องมีความมุ่งมั่น ที่จะเน้นไปที่ระยะยาว เช่น มักจะต้องถามตัวเองตลอดเวลาว่า สิ่งที่ท่านทำวันนี้ ฉันจะอยู่รอดในระยะยาวไหมอย่างอย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือสมมุติว่า วันแรกที่เราได้รับอนุมัติจากแบงค์ ให้ อนุมัติเงินกู้เนี่ย ถ้าเราคิดตลอดเวลาว่าเราจะใช้เงินกู้อย่างไร เพื่อการลงทุนเนี่ย อันนั้นก็เป็นจุดอ่อนของเราเราต้องคิดว่า เราจะคืนเงินกู้ ในระยะที่เหมาะสมอย่างไรนะตรงนี้เป็นสิ่งที่ คนไทยโดยเฉพาะ SMEs อาจจะมอง เฉพาะการลงทุนเพื่อจะขยายธุรกิจ แต่ไม่ค่อยได้มองถึง อนาคตของธุรกิจว่ามันจะ ยั่งยืนหรือไม่นะฮะของแบบนี้ต้องใช้เวลาส่วนมาก มันก็จะล้มเหลวผิดพลาด ในช่วงแรกๆเพราะว่า พอเราได้รับเงินมาเนี่ยส่วนมากเราก็จะนึกว่า เราประสบความสำเร็จเพราะเรากู้แบงค์ได้ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วกู้แบงค์อย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้อง ใช้เงินให้ถูกวัตถุประสงค์แล้วก็ต้องบริหาร วินัยการเงินที่จะ คืนเงินเข้าต่อไป ครับทั้งสามประเด็น ก็คือทุนทางปัญญาทุนทางจริยธรรมและทุนแห่งความยั่งยืนเนี่ยก็จะเป็น ข้อคิดเห็นเล็กๆน้อยๆสำหรับช่วงแรกครับ